วิธีการสร้างทางลัดหรือ shortcut มายัง Desktop สำหรับ Microsoft Edge บนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับผม
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็ จากบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับสำหรับใครที่ตั้งค่าให้ Microsoft Edge เป็น ตัวเบราว์เซอร์เริ่มต้นอยู่แล้ว การสร้าง shortcut หรือทางลัดนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณมาก เวลานำมาไว้บน Desktop หรือไว้เก็บรวบรวมเว็บไซต์ที่คุณโปรดปราน เพื่อจะทำเป็นโฟลเดอร์ไว้หรืออะไรไว้นะครับ บางคนก็ทำเป็น Favorite ไว้ หรือทำเป็น Bookmark ไว้ แต่วันนี้เห็นมีน้องๆถามมาว่า เอ๊ะ เราจะสร้างมาไว้บน Desktop เนี่ยทำอย่างไรก็ เห็นน้องๆแนะนำกันมา แล้วผมเองก็ต้องบอกว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับ แล้วก็สมาชิกถามมาถึงวิธีการด้วยก็เลยนำมาเผยแพร่ขออนุญาตนำมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นก็ไปที่ Microsoft Edge กัน ก่อน
M Media Human YouTube DPC 1 of 44
เดี๋ยวนะ ครับ Windows M มาที่ Desktop แล้วกดตัว M ไปหา
M Microsoft Edge 45 of 44
Microsoft Edge นะครับ Enter เข้าไปครับผม
New Tab Personal Microsoft Edge
ผมตั้งค่าให้เป็น New Tab ก็คือโอ้โควิดวันนี้เลย
Alert COVID วันนี้
ไม่ได้เปิดหน้าเว็บใดๆนะครับ เป็น blank document หรือในส่วนของหน้าว่างเปล่านะครับ เข้ามาสู่เดี๋ยวนะครับ
Snap New Tab Personal Microsoft Edge
Microsoft Edge แล้วเราก็ผมขอยกตัวอย่างเป็น www.facebook.com แล้วกันครับ หน้าเว็บ Facebook หน้าใหญ่ แต่ปกติผมใช้ m.facebook.com นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์
W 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 dot dot un C
www.facebook.com
F C E B O O K S C O M Loading page document B C blank
facebook.com อันนี้คือ Facebook ของนายหมอคอมนะครับ ก็
Loading complete วงเล็บเปิด8วงเล็บปิด Facebook Clickable banner landmark visit the link Facebook
สมมุติว่าไม่ต้องสมมุติเลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงว่า
Visit the link Facebook
เราเข้า Facebook มาได้แล้ว เนี่ยผม heading มา
Navigation landmark menu เฟซทางลัดของคุณ head หน้าหลัก heading
เนี่ยสมมุติว่าเราเข้าหน้า Facebook ได้แล้ว คราวนี้แนะนำว่าให้เพื่อนๆกด alternate D alternate ค้างไว้แล้วตัว D delta นะครับ alternate แล้ว D alternate ค้างไว้ตัว D delta แล้วปล่อย
App bar toolbar address and search bar search landmark collapse
หรือจริงๆกด F6 ก็ได้นะครับ เราจะอยู่ที่ address bar เนี่ยครับ
http://www.facebook.com select
เขาจะ select ไว้อยู่แล้วนะครับหรือให้แน่ใจก็กด home
H T T P
แล้วกด shift ค้างไว้แล้ว N
http://www.facebook.com select
เราจะ copy URL หรือที่อยู่เว็บไซต์ตรงนี้ครับ Ctrl C copy ครับ
Copy text
แล้วผมก็ปิดหน้าต่าง Microsoft Edge เลยนะครับ Alternate F4 หลังจากนั้นเราก็มาที่ Desktop นะครับ Windows M
Sub folder view is network 2 of DPC.
มาที่ Desktop แล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้าคุณไปกดลูกศรขึ้นลงอย่างเงี้ยเขาก็จะ
Network 2 of
select ไอคอนหรือ shortcut อะไรไว้ ให้คุณกด Control แล้วปุ่ม Space ครับ Control ค้างไว้แล้ว Space แล้วปล่อยมือ
Space not selected.
เขาจะบอกว่า not selected นะครับ ให้ได้ยิน not selected ถ้ากด Control Space
Space selected.
ถ้าเขาพูดว่า selected เนี่ยไม่เอานะครับ ต้อง Control Space เป็น
Space not selected.
not selected คือไม่ได้เลือกไว้นะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Shift F10 หรือปุ่ม Application ครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เสียงอาจจะนิดนึงนิดนึง เพราะว่าหน้ากากนี้หนานิดนึง กดปุ่ม Application หรือปุ่ม Shift F10
Context menu.
เปิด Context Menu ขึ้นมาครับ แล้วให้กดลูกศรขึ้นไปหาคำว่า New Submenu หรือลูกศรลงมาหาคำว่า New Submenu หรือกดตัว W อ่ะเดี๋ยวผมลองกดลูกศรขึ้นก่อน
Personalize display settings new submenu W.
เนี่ยครับ New Submenu เนี่ยแล้วลูกศรขวาหรือ Enter เข้าไปเนี่ยลูกศรขวา
Folder F.
Folder F ลูกศรลง
Shortcut S.
เนี่ย Shortcut S เราจะทำตรงนี้ครับ Enter ไปแต่ว่าเอาใหม่นะครับ
New submenu W.
Escape ไปลองใหม่ คราวนี้เมื่อกี้ผมบอกให้กดลูกศรนะครับ คราวนี้ not select หรือ not select อยู่ที่ Desktop นะครับ Control Space
Space selected.
นี้ select ไม่ใช่ Control Space
Space not selected.
ให้ not select นะครับ เพื่อเราจะได้เหมือนกับเราคลิกขวาที่ Desktop กันครับ คราวนี้ Shift F10 หรือกดปุ่ม Application กันครับ
Context menu.
แล้วกดตัว W เลย W Whiskey
Folder F.
เนี่ยเขาจะเปิดเข้ามาใน New Submenu อยู่ที่โฟลเดอร์ F แล้วกดลูกศรลงได้เลย
Shortcut S.
Shortcut S หรือกดตัว S Sierra ได้ทันทีแต่ลูกศรลงมาเจอ Shortcut แล้ว Enter เข้าไป
Create shortcut type the location of the item colon edit alt plus P blank.
เขาจะอยู่ที่ในส่วนของช่อง Edit หรือช่องแก้ไขเป็น Type the Location นะครับ เราสามารถกด Ctrl V V Victor นะครับ เพื่อวาง URL หรือ www.facebook.com ที่เมื่อกี้เราทำเนี่ย ไว้ตรงนี้ได้เลยครับ Ctrl V
Cut the text.
เนี่ยแล้วลองแท็บ
Browse button alt.
จะมี Browse Shift Tab กลับมา
Type the location of the item colon edit alt plus P selected http://www.facebook.com/
ถ้าตรงแล้วแท็บไปที่ แท็บอีก
Browse button alt plus next button navigate to the next page alt plus N.
Next button กดปุ่มนี้เพื่อไปยังการตั้งค่าหน้าต่อไป Space Bar หรือ Enter
Space press unavailable type name for this shortcut colon edit alt plus P selected new internet shortcut.
เขาบอกว่าให้เขียนชื่อตั้งชื่อใหม่เนี่ยผม Ctrl A เลย ก่อน
Select all.
ผมลบทิ้ง
Blank.
Ctrl A หรือกดปุ่ม N ลบกด Backspace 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 ลบทิ้งให้หมด แล้วพิมพ์ชื่อที่คุณต้องการ ผมพิมพ์ว่า Facebook
F
F
A
A C E เพราะเว็บนี้ผมจะเข้า
C E
Facebook ครับ
B O O K.
Facebook F A C E B O O K แต่ถ้าเป็นเว็บอื่นคุณก็ตั้งชื่อแบบที่คุณจำได้นะครับตั้งตามความต้องการของคุณไทยก็ได้อังกฤษก็ดี โอเคครับ แท็บไป
Finish button complete the wizard Alt plus F.
Finish หรือเสร็จการตั้งค่า shortcut ทางลัดตัวนี้ Finish F button Enter ได้เลยครับ คราวนี้ผมWindows M มาที่ Desktop
Folder view network.
แล้วกดตัว F เพราะว่าผมตั้งชื่อว่า Facebook ตัวอักษรตัวแรกที่คุณตั้งอะไรลองกดตัวนั้น ผมกดตัว F
F F S Reader 3.0 F Format Factory 28 of 4
F อีก อุ้ยยังไม่เจอ F อีก F Finland
F Facebook 10
เจอแล้ว คราวนี้ผมกด Enter เปิด เขาจะเปิดเบราว์เซอร์หลักแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์นั้น ผมเบราว์เซอร์หลักผมเป็น Microsoft Edge ก็จะเข้าสู่อันนั้น
Untitled Facebook
นี่ครับ เข้ามา แล้วนะครับ
Loading complete
ตอนนี้ปึ๊บ
วงเล็บเปิด8วงเล็บปิด Facebook Personal Microsoft Edge.
ตอนนี้เข้าสู่ Microsoft Edge เรียบร้อยแล้ว นี่คือวิธีการเบื้องต้นที่คุณลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ ฝากถามมาเราก็นำสื่อมาฝากกัน กับบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว